สวัสดีค่ะ วันนี้คนเมืองลับแลก็มีที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ หน้าที่ 33 ไร่ ที่ดินมีลักษณะเป็นที่เนิน slope ค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 165 เมตร ติดถนนลาดยางค่ะ แปลงนี้เหมาะกับการจัดสรรนะคะ เป็นล็อกๆได้สบายเลยค่ะ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้เลยค่ะ คุณสามารถแบ่งซื้อได้ที่ 16 ไร่นะคะ จะได้หน้ากว้างอยู่ที่ 85 เมตร น้ำไฟครบค่ะ เดินทางสะดวก มาจากเส้น 2235 เลยไทยาม่ามาประมาณ 6 โลถึงที่ค่ะ เข้ามาจากวังไซหินดาดนะคะ ประมาณ 5 โลค่ะ ขายในราคาไร่ละ 850,000 เองนะคะ ค่ะ ที่ดินจะตั้งอยู่ที่ตำบลคลองม่วงนะคะอำเภอปากช่องค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ แปลงนี้รีบนะคะ ราคานี้หายากสุดๆแล้วค่ะ